สวัสดีครับในวิดีโอนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การขับ Yamaha รุ่น NMAX Gen 2 ครับ ผมเล่าจากประสบการณ์จริงที่ผมเจอมาครับ ผมเป็นคนสูง 165 น้ำหนักอยู่ที่ 51 กิโลกรัม ซึ่งในการใช้รถวันแรกหรือว่าสัปดาห์แรกๆเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าตัว ช่วงล่างของรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่มาก มันสั่นสะเทือนจนแบบทำให้ปวดหลัง ผมก็เลยไปทำการเปลี่ยนตัวโช้คที่ผมเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นรุ่นตัวProfender รุ่น Air Series ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นตัวกลางที่มีการปรับ rebound ได้ ซึ่งพอผมเปลี่ยนโช้คเนี่ยหลังเปลี่ยนโช้คเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างแบบเยอะมาก เยอะมากเลย แต่ว่ามันยังมีแรงกระแทกปึ๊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 กอยู่ ส่วนแรงกระแทกตรงนี้ผมลองหาข้อมูลมาแล้วหลังจากที่ขับมาประมาณ น่าจะ 3 เดือนได้ รถขับอยู่ที่ประมาณ 3,000 กิโล ซึ่งผมได้หาข้อมูลแล้วว่ามันเป็นที่ตัวยาง ลูกยางรองแท่นเครื่อง ซึ่งผมก็เลยได้หาข้อมูลแล้วก็หาร้านที่เขาสามารถเปลี่ยนยางรองแท่นเครื่องเนี่ยได้ ในที่นี้ผมมาที่ร้าน RFRS ถามว่าทำไมผมถึงต้องมาที่ร้านนี้ เพราะว่าผมหาหลายร้านและไม่มีร้านเปลี่ยนเลย
มาเปลี่ยน
เจอร้านนี้ครับ
ยางรองแท่นเครื่องครับ
ร้านแรกแล้วก็ไม่หาแหละขี้เกียจหา
ครับใช่
เพราะว่ามันหามาหลายร้านแหละเขาไม่รับเปลี่ยนเขาบอกว่ามันถอดอะไรสักอย่างหนึ่งเยอะ
ยางแท่นเครื่อง
เขาบอกแบบนี้ ซึ่งเมื่อผมได้เปลี่ยนตัวลูกยางเสร็จเนี่ยแล้วก็ลองขับเนี่ย ความรู้สึกมันเปลี่ยนครับ ก็ตอนที่เราเปิดเครื่องตัวรถขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นลูกยางอันเก่ามันจะไม่เกิดการสั่นสะเทือน แต่พอเปลี่ยนลูกยางปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของรถก็คือรถมันสั่นขึ้น ตอนที่เราเพิ่งเปิดเครื่องนะตอนยังไม่ได้ขับนะ แต่พอขับออกไปเนี่ยมันมีความแตกต่างจาก ลูกยางเก่าก็คือมันไม่มีแรงกระแทกที่แบบทึบทึบทึบขึ้นมา อันนี้ก็แบบดีอยู่ตอนขับ แต่ว่าตอนที่จอดเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันสั่นมาก แต่ว่าด้วยระบบไอตัวเขาเรียกว่าอะไร Start Stop System เนี่ยมันก็ทำให้มันดีหน่อย พอรถหยุดปุ๊บมันดับเองรถจะได้ไม่ต้องสั่น อันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ดูจากกล้องเนี่ยแทบไม่เห็นความแตกต่างอะไรเลยครับกับ ตอนใส่ลูกยางเดิม และตอนใส่ลูกยางใหม่ ตัวกล้องเนี่ยผมใช้เป็นกล้อง หาของ Insta360 รุ่น acepro ซึ่งผมไม่ได้เปิดการกันสั่นสะเทือนไว้ครับ กันสั่นสะเทือนเนี่ยผมออฟไว้เลย เพื่อที่จะแบบให้ดูความแตกต่างว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็ดูไม่ค่อยออกอยู่ดี ซึ่งการสั่นสะเทือนของตัวรถเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันสั่นถี่ขึ้นหลังจากเปลี่ยนลูกยางตัวใหม่นะ แต่ว่าตรงจุดที่มันมีความแตกต่างแบบชัดเจน ที่เป็นผลดีจริงๆเนี่ยก็คือช่วงที่มันแบบ เป็นช่วงที่โช้คมันยุบเยอะๆช่วงที่ว่ามันขึ้นระนาบสูงๆอะไรแบบนี้ครับมันจะไม่มีแรงกระแทก มา ซึ่งตรงส่วนนี้มันก็เป็นข้อดีแต่มันก็ได้ข้อที่ไม่ดีกลับมาคือมันสั่นสะเทือนมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เปลี่ยนโช้คมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าปัญหานี้น่าจะหมดไปเพราะว่าตัวโช้คเนี่ยมันก็ปรับให้มันนิ่มขึ้นได้ เวลาที่เราขับเหยียบเส้นถี่ๆแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างเห็นผลมากครับมันซับแรงกระแทกได้แบบดีมากก็เดี๋ยว ไปดูคลิปที่ว่าเปรียบเทียบระหว่าง ตอนใส่ลูกยางใหม่กับตอนที่เป็นลูกยางเดิม ดูครับว่าเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับการเปรียบเทียบระหว่างลูกยางใหม่กับลูกยางเก่า ซึ่งมองในกล้องเนี่ยไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่ครับ แต่เมื่อขับดูเองเนี่ยมันรู้สึกว่าเห็นผลอย่างมาก ตรงจุดที่เห็นผลมากที่สุดก็คือจุดที่ เป็นช่วงที่มันถี่ๆครับอย่างเช่นตรง จุดเส้นปะถี่ๆตรงนี้เห็นผลมากสุดเลยครับ ก็มันทำให้แบบ save อาการปวดหลังเนี่ยลงไปได้เยอะเลย ก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางแล้วก็ เป็นการตัดสินใจให้แก่ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ